สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ ครับ กีฬามาฮอดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องกำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้องนะครับ
เช็คเศร้า
กำลัง FC แฟนคลับกำลังขอถ่ายรูปครับพี่น้อง
แต่เป็นไอโฟนมันเป็นสี่เหลี่ยม มีอะไรกัน
ครับ ของผมกับว่าในมีบันไดเด้
ฮะ
ผมกับว่าในลายบันไดเด้
ไม่ได้หลายอยู่บ่
แม่นครับ
ไม่เงินเขาหาเงินจากอันนี้ไป เป็นว่าหัน นี่ครับเนี่ย ฝากช่อง
ครับเอาครับพี่น้องฝากติดตามไอไส้ครับพี่น้อง แต่ ช่างดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง
ช่องเราจะเด็ดเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
นี่นะครับ
สองมือนี่นะครับ
ผู้รอๆแล้วครับหน้าตาที่แท้ของเพิ่นครับ
สวัสดีครับเปิดได้สองมือแล้วครับ
มือแรกนี่
เอ้ายังไงมาติดได้ไหม
เอ้า ผู้ใดล่ะน่ะเอาพี่น้อง
เอ้ายังไงมาติดได้ไหมพี่เอา
เพื่อน ตอนนี้ก็ ใกล้พร้อมแล้วครับพี่น้องกำลังรอทดสอบระบบครับพี่น้อง สักครู่ก็จะเป็นการ check sound ครับพี่น้อง พาไป ชมข้างล่างครับ อีหลากำลังนั่ง ครับแฟนคลับ FC ก็เริ่มทยอยเข้ามาครับพี่น้อง
คาบอยเราก็จะมีจำหน่ายด้วยไม่แพงนะครับชุดไม่แพงด้วยไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหนังนะครับหรือจะเป็นรองเท้าหมวกนะครับหรือจะเป็นทางด้าน เสื้อคลุมเสื้อหนัง เสื้อยืดนะครับก็แวะชมนะครับในชุดคา
เสียงอะไร
จากชุดคาบอย
เหมือนช็อตอะ
ครับเสร็จเรียบร้อยโดดขึ้นหลังม้าสะพายปืนสองกระบอกเลยนะครับถ่ายรูปเก็บไว้นะครับครั้งหนึ่งนะครับเรามาเที่ยวงานที่นวนครนะครับเราได้ เป็นคาร์บอยไนท์ด้วย นะครับ
ครับ เริ่มทยอยเข้ามาพี่น้อง เป็นระยะระยะ จอพร้อมครับ กำลัง ม่วนเด้อครับพี่น้อง ครับ ท่านลงเวทีครับ พอยัง ขาเพิ่นบ่ทันพร้อมครับพี่น้อง ยังเหลือลำโพง มอนิเตอร์สองข้างครับ จารย์แบงค์ทันแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ อาจารย์บาส ปัด
ของช่องจะฟ้องกันวะนี่
เจ้าคือหล่อแท้
ผมบ่มีหยังหลายครับ ขอ 200
แทนที่ผมเนี่ยจะขอ โอ้โห อาจารย์
แต่งตัวมีภูมิฐาน แต่มาขอเงินคนไปแล้ว
ผมกับสิใส่สูทด้วยกันกับอาจารย์บาสนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ อาจารย์พอ อาจารย์สวัสดีครับ
ผมมีแต่อันจะ
ขอเงินแน่ 200 แน่ คอยว่าก้อนบัดนี้
แต่งตัวดีแต่บ่มีอันจะกินครับผม
ครับ เปลี่ยนและบ่ ที่ว่ามันหลุดอ่ะ สุดยอด
นี่ผู้สนับสนุน
เขาไม่ยังนี่มันตัวเบียร์ดิ เอาให้ดี
เป็นแท่นยืนเด้ ยืนแล้วก็เต้นแบบ
งาน
นั่งอยู่ฝั่งนี้ แต่มักยืนอยู่ฝั่งนี้
คนยืนบังกัน ไม่ใช่นี่ อุ้ย ไม่ใช่ไรบ้างสินะ เต้นดิ เดี๋ยวถ้านั่งเมืองมันเห็นเด้ ถ้ายืนมันสิบังกันนะ ถ้าอยากเบิ่งก็ โอ้ย หอดตัวไหนแล้ว ผู้ใดออก เป็นการตลาดครับ
แต่ว่าแบบนี้ก็ดีเด้เนาะครับ คนมักนั่งก็นั่ง คนมักยืนก็ยืนจังซี้ แต่ผมผู้หนึ่งล่ะบ่ยืนเป็นอันขาดเลย แหม หมูเด้ง ทั่ว กทม.นี่อาจารย์เตาจะดูหล่อเป็นพิเศษด้วยครับ สังเกตเบิ่งด้วยครับ
แสบตา
<laughs> แบ่งท่านแล้วอยู่ หาแบ่งนะ เล่นเลยยังอยู่นวานครสิไปเล่นอยู่เลยลบไปอีกสิ มานวานครยังเล่นเลยเล่นเลยอยู่ว่าซั่น
โอ้บอกไง ลงจิตแล้วอาจารย์ลองตองลงจิต โมตะเลียงหนึ่งแตก
คนหมกมุ่นเนาะแนวเดียวเนาะ จาน จานอยู่ใส่ให้ผมไปน้ำเนี่ย จานตอง จานตองอยู่ใส่ให้ผมไปน้ำเนี่ยครับ เครื่องดื่มเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม
ครับผม ผู้ใดบ่เอาแสดงว่าผู้นั้นบ่ไปเอาครับ
ไปก่อนเหรอครับ แจกเครื่องดื่มครับจากบ้านฮัก วัดศิวดลครับ
ให้นะครับ
ฮะ
สวัสดีวันเกิดวัดศิวดล
ครับเตง
Birthday ครับพี่วัดศิวดลสุดรอครับ
ตั้งมาเป็นแท้
แล้ว
มีเค้กด้วยค่ะมีเค้กด้วยค่ะเอาเค้กด้วย
นี่ครับ
เค้กด้วยเค้กด้วย
เอาไปโหลด เสียเงิน
คนละชิ้นค่ะ
ผมเอาไปให้เมียผมนั่นเด้อ
จ้า หมดแล้วหมดเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวอีหยังน่ะ
อันนี้ของขวัญพิเศษครับ
อีหยังอ่ะ
ของขวัญพิเศษครับ ของขวัญพิเศษครับมาเนี่ย อันนี้ของขวัญพิเศษครับมาเนี่ย
ก็ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพระศรีออนมาไล่ที่วัดศิวดลครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ